เวลาที่เรียนนะคะวิธีการยีผมนะ 1สระผมให้สะอาด 2เป่าให้แห้ง 100% 3แบ่งลายผมไว้ให้รอบศีรษะนะเนี่ยแบ่งไว้ให้รอบศีรษะนะคะ 4เริ่ม แบ่งกลีบผมเป็นช่อสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอย่างเงี้ยนะเอาด้านหน้าก่อน ดึงมือซ้ายถือจับผมไว้โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อเวลายีแล้วมันจะไปปิดเนี่ยตรงขอบผมข้างหน้าเนี่ยเวลาก้าวขึ้นมาจะได้ทุยถ้าหนูดึงมางี้ปุ๊บเวลาก้าวขึ้นมามันจะบูไม่ทุยนะตั้งใจไว้นะคะทำงานให้มีสติไว้ เนี่ยดึงให้ตึงแล้วก็โน้มมาก็ ลูดหวีลงมา พูดหวีลงมาฮะตาจดจ้องที่โคนผมนะเห็นไหมว่าเอ้ยลงแล้วเป็นใยแมงมุมใยแมงมุมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี้ทำไปทำมามันเมื่อย ต้องสาวให้ไว นะกดให้เป็นอย่างเงี้ย นะไวหมดเลยจบ กดมานุ่มๆไหมลองคำดินุ่มนุ่มๆนะคะถ้าไม่เป็นจะเป็นก้อนแข็งไตเป็นไตนะนุ่มๆอ่ะต่อไปช่อต่อไปก็เหมือนกับเราสับวางค่ะแล้วก็กรีดเป็นช่อสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเล็กๆเหมือนกันเรายังไม่เก่งยังไม่คล่องอย่าใจร้อนนะคะค่อยๆทำโน้มเข้าหากันโน้มเข้าหาพวกด้วยก็โน้มไปข้างหน้าด้วยนะคะโน้มเข้าหาพวกที่ยีแล้วด้วยแล้วหวีเลยเวลาวางเนี่ยเราให้หวีวางคล่อมไปช่อนี้ด้วยเพราะว่าจะกดทับอันนี้ให้ลงอีกนะจะได้ไม่ฟูขึ้นมานะไม่ต้องกลัวนะว่า ยีลงไปแล้วเนี่ยจะสางไม่ออกถ้าหนูยีดีอะสางออกหมดเลย นะคะยีอย่างเงี้ย
กลัวเดี๋ยวยีไม่ดีใช่ไหม
ยีอย่างเงี้ยค่ะ ยีอย่างเงี้ยสางออกหมดเลยทีนี้เวลาสางก็เอาน้ำมันมะกอกใส่นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็มีแปรงเซตคูดๆออกแค่นั้นเอง เห็นไหมเห็นไหมเงี้ยดูสินุ่มไหมลองสิลองคำนะคะลองนิ้วกลางแตะลงไปแตะดูมันจะนุ่มแต่เดี๋ยวเป็นก้อนๆแข็งๆอันนั้นแปลว่าเขายีไม่เป็นนะคะยีไม่เป็น
เคยเห็นแบบที่เขาทำแข็งๆนะคน
นะเป็นเหมือนใยแมงมุมซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่เห็นไหมนะต่อไปก็ทำไม่ใช่ว่าทำตรงกลางก็กลางไปเลยไม่ได้ทำซ้ายฝากลางซ้ายฝากลางสับวางไปทั้งศีรษะเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันหลักก็คือตักเป็นผมเป็นช่อสี่เหลี่ยมอยู่เสมอ นะเนี่ยเสมอเลยอย่าทิ้งจุดอย่าทิ้งงานตั้งใจทำให้ดีโน้มไปหาด้านหน้าด้วยแล้วเอ็นไปหาพวกด้วยแล้วก็เวลาวางหวีตรงนี้โคนหวีก็ ทับมาหาเพื่อนที่ยีแล้วนิดนึงนะมันจะกดทับซ้ำลงไปอีกนะ ซ้ำลงไปอีกนิดนึงนะตาจดจ้องที่ไหนที่โคนผมดูซิมือซ้ายห้ามปล่อยผมมือขวาคูดลงมาอย่างเดียวคูดลงมาอย่างเดียวกดให้ถึงหนังศีรษะอย่างเดียวไม่ใช่ลอยลอยลอยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะกดลงมาสาวลงมาสาวลงมาหมดก็คือจบนะอย่างเงี้ยค่ะลองทำสิคะ หยอดเลยดูหน้าสเปรย์ก่อนนะไม่ใช่หยอดเข้าตาตัวเองนะนะคะถ้าสเปรย์เข้าตาตัวเองนี้อย่าล้างยานะคะไปล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวแค่นั้นจบถ้าหนูเอาไปยาล้างตาล้างตาพองเลย อันตรายมากพองที่ออกเลย รายการทีวีเห็นไหม
มีคนตาบอดมาแล้วค่ะเพราะใช้น้ำยาล้างตาเนี่ยเพราะเขาสเปรย์เข้าตา
ใช่ค่ะห้ามใช้น้ำยาล้างตาเด็ดขาดพอสเปรย์ไม่ว่าอะไรก็ตามเข้าน้ำเปล่าน้ำเปล่าอย่างเดียว
ให้ใช้น้ำเปล่าอย่างเดียว
ไม่ต้องไปใช้น้ำกลงน้ำเกลืออะไรอนามัยจัดไม่ต้อง น้ำเปล่าอย่างเดียว นะคะ ต้องกันไว้ก่อนนะเห็นไหมพอเราหยอดไปแล้วแค่เนี้ยพอเราหยอดเราไม่ใช่เราวนเหมือนใบก้อนไม่ใช่นะคะหยอดแค่จิ๊ดเดียวนะคือกดลงไปที่โคนไม่ให้โคนมันกระจายออกนะ
ไม่ใช่คนหน้าสวยแล้ว เมื่อก่อนตอนสาวๆหน้าสวยด่างทีนึง
ต่อไปก็ตั้งฐานใหม่ สับหว่างมีหว่างมีหว่างแล้วก็ลงตรงหว่างก่อนนะคะเห็นไหมลงตรงหว่างก่อน
เมื่อก่อนตอนเด็กๆแม่เขาหมักน้ำมันมะกอก
เวลากรีดผมก็กรีดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอามือกันกักไว้อย่างเงี้ยนะคะกั้นช่องไว้นะก็เป็นช่อสี่เหลี่ยมลูกเต๋าโน้มเข้าไปหาพวกนิดนึง
อาจจะเกี่ยว
นะคะทำง่ายๆค่ะพอมันยาวก็ไวๆๆเสร็จแล้วหนึ่งช่อนะคะอย่างเงี้ย
ว่าหมักน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวผมแข็ง
นะคะ ไม่ต้องไปเกรงตัวอะไรนักหนา นะ
แต่พวกพี่ๆน้องๆเขาจะไม่ค่อยชอบนะถ้าผมมันจะเหนียวๆแต่เราเป็นคน
อ่ะให้แค่นี้พอ
ใช่แต่เราเป็นคนยังไงก็ได้อยากทำก็ทำ
นะ อย่าทำเองนะคะ
นั่นเท่าไหร่
เดี๋ยวหมดหัวฉีบ นะคะทำอย่างนี้ค่ะอย่าไปเกรงตัวอะไรมากมาย
เอามาลุมยีกันหัวเดียวได้ไหมนั่นน่ะสิ
แต่ขอให้ลงโคนแน่นอนทั้งหัว
คนละช่อ
นะคะ
เรา เรามาลุมยีคนละแถวได้ไหม
ค่ะทำอะไรคะ นี่ค่ะทำอะไรคะสวัสดีค่ะ มาดูนะดูเกล้าผมพอดีเลย อ่ะ
ก้าวคุณแม่ก่อนเนอะ ขันหุ่น
หุ่นเก้าไหมคะ
ก้าวไหมคะคุณแม่
หุ่นเก้าหุ่นยีเอาเลย
ออกพร้อมออกงานเลย
เก้าเสร็จแล้วยีเลย ยีเสร็จแล้วเก้าเลยไม่ใช่เก้าเสร็จแล้วยี <laughs> ขอโทษยีเสร็จแล้วเก้าเลย แต่งหน้าให้ด้วยฟรี นะคะ
มีเครื่องสำอางมาไหม ไม่เอามา
นานนะ เด็กใหม่ซิงซิงอ่ะนะคะดูที่ค่ะลองทำสิคะลูกทำเร็วเอานิ้วอย่างเงี้ยทำงี้เลยทำให้เป็น ทำให้เป็น
แล้วก็เป็นไหม
นุ่มจริงๆด้วย
นุ่มไหมนุ่ม นุ่มอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเป็นแข็งเป็นก้อนเป็นไตเส้นใครเส้นมันอย่างนั้นผิดพอรู้ว่าผิดปุ๊บแปรงเซตผมอยู่ไหนเขาสั่งไว้แล้วว่ามีแปรงเซตผมด้วยนะเงี้ยรู้ว่าผิดปุ๊บ
เป็นก้อน
สมมุติเนี่ยอันนี้ผิดค่อยๆพูดอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเอาง่ายจะตายถ้ายีดีแต่ถ้าจะเป็นเกลียวของหนูว่าเป็นเขาเรียกก้อนขี้หมา
ค่ะ ค่ะ สวยแล้ว
นะคะนั่นแหละอย่างนั้นอ่ะยากมากเห็นไหม
ค่ะ ออกง่ายจะตายค่ะ
ออกง่ายเรียบร้อยเลยเห็นไหม
ออกง่ายจะตายค่ะ
สบายเลยออกง่ายจะตาย
ง่ายจริงๆด้วยค่ะ
นะคะไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
ยีวันนี้พรุ่งนี้ออก
คือเราต้องหยอดสเปรย์ไว้ลูก
พรุ่งนี้เอาออก
หยอดสเปรย์ไว้ที่โคนผมอันนี้คือเรายังไม่ได้หยอดนะเนี้ย เสร็จแล้วการยีผมนะถ้าหนูยีไม่อยู่จะเกล้าไม่อยู่ตัวไม่อยู่ทรงขึ้นผิดขึ้นล้มขึ้นล้มเพราะว่าเวลาจะหวีเกล้านะคะมันต้องหวีแรงเนี่ยพอรู้ว่าได้แล้วโอเคนะจอดจอดจอดลงไปเลยนะคะ
อืม
นะคะ ถ้ารู้ว่าโอเคแล้วนะเราคำแล้วเนี่ย
นางนพมาศอ๋ออาจารย์บอกนางนพมาศ
สัมผัสแล้วนะสัมผัสแล้วนะแล้วหนูก็หยอดลงไปเลยกันไว้ไม่ให้มันหลุดนะ เสร็จแล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะทั้งศีรษะเลยอ่ะลงมือทำจ้ะ
มีประมาณครึ่งวัน